เอาตะลี่
ด่างบ่หำหำบ่ด่างมือนี่
อืม เออโอ้ตัวสวยอยู่
โอ้
มานี่มือครับมือนี่มือที่สองมาใส่ตุ่มกบเนาะ
บ่าบ่าบ่ากบแล้ว
โอ้นั่นไงตุ่มกบตะลี่
หนึ่งตัวหนึ่งตัวก่อน
แล้วก็หนึ่งแต้มเอา ถือว่าใช้ได้ครับ นั่นแหละ ตัวที่สองครับอืมหมานาตาลีนั่น เอา ตัวตัวนี้ตัวที่สามครับพี่น้อง นี่ กบตัวนี้ นั่น เออมีตัวครับพี่น้อง อืม ตัวที่สามครับ สวยงาม
กบล้วนๆ
สวยสวยอยู่
ใส่สวยครับ
สามตัวแล้ว ตัวไหม
เปลี่ยนเออ
จีลี เป็น เออดูหลังนี้ครับ หลังนี้มีตัว
อาจจะมีตัว
มีไหม
น่าจะมี
ไม่มี
น่าจะมี
เออโอ้มี
โอ้
พลาดสี่ เจ็ดหลังพลาดสี่แล้ว
เบิดแล้วบ่
นี่ดิหลังสุดท้ายเลย
หลังสุดท้ายบ่เนี่ย
อืม หลังที่แปด
เอาตัว จามเองตัว
เอาได้ครับตัวนี้ เอาตะลิเนาะ
เนี่ยคือแฟนเติด
นี่นี่ โอ้ใส่สวยเลยตัวนี้นะ
โอ้ หลังสุดท้ายบ่เนี่ย
อืม สุดท้ายแล้ว นี่เบิ้ง แปดหลังให้สี่ พลาดสี่ครับ เอาถือว่า ทำบ่ดังวันไหน อันซุปแปดหลังนี่ผมเป็นคนใส่นะครับ แต่เหลือเหลือเอานี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ทีมงาน อ้า
เฮ้ย
ว
โอ้ยมีของแถมอีก
จนบ่เห็น จนบ่เห็นว่าเป็นกบมันตัวน้อย
โอ้ยเอายังมากบ
อ้าว
ที่นั่น โอ้ยยังไม่พูดแล้ว โอ้ยกบกันอีกแล้วเท่าเท่า
แนวเรื่องใช่ไหม
นี่นี่นี่ นี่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  นี่นะ นั่นแหละอยู่ละตัวไหนเจ้าละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมาตีนจะแล้ว พี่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 พูดเลยพูดเลย
มันสิกลับมาน้ำขุ่นๆในบ้านนั้นมันยางไปยางมา
เออ อืม เจ้าสิสามารถได้เอาได้บ่ โอ้ตะลี่ เขายอมรับจะแล้วเสี้ยนอะไรจะปล่อยอีกเด้อ
เออ
โอ้ยหาอยากก็ว่าปล่อยเนาะหาเลย
ปล่อยครบกันเฉย
เอาครับเลยหาโต้ครับแปดหลัง ถือว่าหมันอยู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของตะลี่ครับอีกจักหลังของเจ้าเจ็ดบ่
ทำกัน
บ้าแปดแปดมันมีสิบเจ็ดหลังเจ็ดอีกแปด
สิบ เออเก้าก็เมานะ
เก้าอยู่กับเก้า
สองสามหลัง
หมายของตะลี่ครับวันนี้
อ่าน
หมายสองครับ
นั่นนั่น
หลังแรก
แล่นได้แล่นได้ล้างแรกเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นน้ำคนใส่เนาะหรือมีหรือมีตัวเดียวนี่บ่เบิด
โอ้แมนบ่ โอ้ถึงตัวแรกก็ ขิงเขาเลยเนาะ
อืม
โอ้สวยอยู่
เอ้าสิใส่สอบ
ห่วยใส่สอบมันก็ห่วย
เอากบใส่สอบ
โอ้ตะลี่
เดี๋ยวจะกลับมาเอามัน
หลังแรก ประเดิมเลยเว้ย ไม้เนี่ย น้องกลางป่าอีกแล้ว
พลาดคือกัน
พลาดบอกเอ
โอ้
ยอย่าอย่า
ย เดี๋ยวกลับมาเอามัน
อย่าเจ้าอย่า
น้ำซื้อ
นกเป็ดมันลงน้องเลยละ ฮึพูดบินเล่นนี้ละพุ่น กบเจ้าน่ะ
โอ้
พูดมันเล่นพุ่นน่ะ
มัน กินได้เหรอ มันจะมีของที่นี่วะ น้ำมันกว้างเนาะ
อืมห้อยมาจอก มันมากินกบเจ้าแล้ว ไอ้ตีนมันยางมานี่
มันมี มันมีกบ ไม่มีแต่ว่ามีกบ
มาดีนะนี่ยังสั่น
ปลา
บอก
บ่ถือ ถือคือบ่
นี่นะ
โอ้
เอาสูสีแล้วเว้ย งานนี้สูสีแล้วเว้ย
เหลือสองหลัง โอ้
เก้าหลังเลย สองตัว
ประมาณได้ห้าหมื่น
แม่น
โอ
สัง้บอกสังครับผมมือนี้แพ้ผมแล้วมือนี้ เออ พอเท่านี้แพ้ผมแล้วมือนี้ เออสูสีเว้ย สูสีเว้ย หนังของมกอยู่นี่
ปลาสดล้วนๆไม่ได้
เออนั่นนั่นทับทับอยู่นั่นตะลี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล อืมยังงานอยู่เว้ยเจ้า อืม
เอาสูสีกันปุละ
สูสีสูสี
ปุละสามตัวสี่ตัว
อืม
ไอ้สองคนได้เนี่ย
โอ้
สองก็ได้ตัวนี้หน่อย
อืมเด็กการเอา แก้วอยู่นี่โอ้ ถูสีเว้ย เอ้ย
เดี๋ยวพูดสามตัวสี่ตัว
เอาทุ่งแยงมาหน่อยโพดมันได้ยังสั่นละ
โอ้ยถุงยางหน่อยยังบ่เต็มเลย
ห้วย ห้วยหมาเนี่ยมันมีไปเบิดต้นนี่นะ ย่างมาหล่อตุ่มเจ้านี่ โอ้ยโอ้ยลมลม โอ้ย อืมบ่ไปดอก
ไม่ถือละ
บ้า
ถือละ
แหลมมานี่
โอ้หมาที่แตก
มีจีรีมากิน
แฟนเออเตอร์
หมากินอะไรเลยเนี่ย นั่นแหละของแท้เลยนะ หมากินเหยื่อเฮ้ยสัมพ่อเด้อ